Aim high and plan for the worst. The math adds up.
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV นะครับ ฮีโร่ที่ผมเล่นในวันนี้จะเป็น ตำแหน่ง carry นะครับผมเป็น Thorne นะครับ กระสุน3-4นะ Thorne ตำแหน่ง carry นะ เหมือนแก๊กเจ้าเวท ป่าเราเลยใช่ไหม แล้วเราก็ปล่อยให้เขา
Aim high and plan for the worst.
เคลียร์ไปฮะ เราก็เคลียร์เลนเราดีกว่านะ ก็ Thorne ก็ยังเป็นตัวโกงอยู่นะครับ แต่ว่าจะโกงในกลางเกมถึง late game นะครับผม ต้นเกมก็จะหงอยเหงาหน่อยนะ เพราะว่ายิงเขาไม่ได้เลยนะผมยิงเขาไม่เข้าเลยนะ ต้นเกมค่อนข้างจะ เบามาก แต่ก็ได้แต่เคลียร์คลิปไปก่อน
Sometimes silence.
ก็เครื่องผมที่ใช้อยู่เป็นPoco X3 Pro นะครับผม ก็เล่นมา หลายอาทิตย์แล้วนะครับผม ก็ลื่นปกติดีนะครับ
So far, exactly as I predicted.
ไม่มีสะดุดอะไร ROV ก็ปรับสุดตลอด 60 เฟรม ปรับสุดแล้วก็อัดหน้าจอไปด้วย ก็ยังเล่นได้นะครับ ปกติ ไม่มีปัญหาครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาถามกันนะครับผมว่าใช้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แบตเตอรี่เป็นยังไง อึดไหมก็ใช้ได้อยู่ครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นเกมพวก
Sometimes silence is golden.
PUBG หรือว่า Genshin Impact ก็จะกินสเปคหน่อย พวกเกม Hitman Reborn เกม ROV พวกนี้ ไม่เท่าไหร่ครับ มาเยอะ
So far, exactly as I predicted.
An enemy has been defeated.
ก็
Two blasts.
ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่กดติดตามนะครับผมที่เข้ามาดูคลิป ส่วนใหญ่คลิปที่มีคนเข้ามาดูบ่อยๆก็น่าจะเป็น Hitman Reborn นะ
Silence is golden.
Hitman Reborn
So why do you never shut up?
ผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับสุ่มนะ สวยได้นะ สวย
Been defeated.
สบายแล้วมากตานี้นี่อ้อยแบก อิกซี่อ้อย ช้าง
Behind every big change, the shadow hand is usually there.
ลิกเตอร์ โอ้โห ดึงกู กูจะไปรอดไหมล่ะ โอ้โห
You have been defeated.
ฟิกยัดเลยฮะ เปิดมาก็เอาเลยครับสกอร์แรก ดาบคียังไม่ได้ด้วย อิกซี่รอดไหม รอดอยู่ ชักหน้า ยัง ไงชักหน้า
We were made to survive.
รอดกันหมด ยกเว้นกู
Ultimate.
เอาวะ อ้อยเอาวะ โหแล้ววะ ปิดวะ
Double kill.
สวย ผมไม่ต้องทำอะไรแล้วตาเนี้ย อีกนะ อ้อยแบก
Sometimes silence is golden.
So why do you never shut up?
Guess what I got for you?
นายจะทำกับเราแบบนี้ไม่ได้ โอ้โห มาดิ เข้ามาดิ ยังไง ยังไง ยิงติปิดรอ โอ้ ให้ฉันบ้างสักตัวได้ไหม ไม่แบ่งปันรอยยิ้มเลยอ่ะ
Aim high and plan for the worst.
มาแกะ มาแกะ มวยมาแกะ
Worst. Let's go.
ชอบจัง ลงล่างนี่ มวยนี่ ยิงใครยังไม่ ตายนี่ลงมากันจังนะ
Behind every big change, the shadow hand is usually there.
เดี๋ยวให้มีของก็เถอะ เอากูอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย มาดิ ยังไง ยังไง เออ นั่นแหละ
Defeated.
เอามันให้หมด
An enemy has been
2ตัวแล้วนะมวย คุณเริ่มแค้นแล้วนะ เออ แล้วมึงก็ตายแบบโง่ๆแล้วมึงก็เอากู
Has been defeated.
เหมือนแบบเป็นภารกิจอะครับ
We were made to survive.
คือแบบ คือกูลงมาคือต้องฆ่า Thorne ให้ได้อะ ธรรมดา ไม่เป็นไรเพื่อนๆ ผมเจ็บจนชินแล้ว เดี๋ยวก็ไปเอา คืนที่หลังแล้วกันเนาะ
Guess what I got for you?
ทนดูไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆ
Keep it clean or it's time to take out the one bullet,
ต้นเกม
two blasts.
มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ ผมก็ไม่รู้จะหนียังไงอะตามสภาพ ใจเย็นเด้อ ดึงอีกแล้วเด้อ ล่างเอาไหมล่าง
Keep it clean or it's time to take out the trash.
เอาเลย เอาตัวอื่นได้แต่อย่าเอาผมเลยผมไม่มีอะไรให้ใช้อ่ะ ของผมยังไม่มีครับ สกิลมีฮะแต่ของไม่มีก็เท่านั้นครับ
Aim high and plan for the worst.
แท็ก กลางหน่อยนะ โอ้ หมดเกลี้ยง เช็คแม่งเลย
Sometimes silence is golden.
So why do you never shut up?
ถ้าเพื่อนให้ผมทำคลิปรีวิวเกมอะไรของโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะ ครับ เดี๋ยวผมจะไปตามทำให้นะ แต่ครับจียังไม่ได้ทำเลยอ่ะ นี่พี่มี เพื่อนๆคนหนึงมาเม้นนะครับ ผมให้ทำรีวิวเต็มพับจีให้หน่อยนะครับ ทำแล้วแต่ว่า ติดปัญหานิดหน่อยครับผม
Behind every big change,
เพราะว่าต้อง
the Shadow Hand is usually there.
ถ่ายไป ด้วยแล้วก็ ต้องอัดไปด้วยแล้วก็ใช้มือโทรศัพท์มือถือเครื่องนึงถ่ายตอนเราเล่นไปด้วยครับผม ให้แบบเห็นเลยว่ามันลื่นจริงๆนะครับผม ไม่ได้เอาจากการอัดอย่างเดียว
Sometimes silence is golden.
ล่างอยู่ไหน เอาหน่อยดิวะ ยิงแม่งเลย มาดิ มาดิ บึ้ม โอ้ มา ลงมาทันด้วย เก่งเกินนะพี่
Damn.
อืดอาดมากเลยอะ
Behind every big change,
จริง
the Shadow Hand is usually there.
ใส่ต้องตัดนั่นอะเอาแบบว่า เล่นแบบโอเคเนาะค่อยเอาลง <laughs> แต่ช่วงฟาร์มพวกนี้ผมอาจจะตัดออกแล้วกันนะ ก็ไม่แน่หรอกดูก่อนว่ากี่นาที
Aim high and plan for the worst.
เราก็เล่นไปเรื่อยๆ รอของเนาะ
Let's go.
มวย ยังไงมวย แต่ว่าเราไม่มวย เริ่มมีของแล้วนะ
Keep it clean or it's time to take out the trash.
Sure.
ตรงกลางได้นะ ซ้ายมีปะวะ
Aim high and plan for the worst.
เฮ้ยเฮียกูดึงกูอีกสวย บึ้มบึ้มบึ้มโอ้โห ล็อกก็ฟิกดีครับ คิริโตะเหรอ โบะ โบะ จะโหดเกินไปแล้วนะพี่อ้อยออกมาก่อน สวย
Your team has destroyed a tower.
เอาละเอาละโบะโบะเฮ้ยยังไงล่ะ คิริโตะคิริโตะเธอโอ้โห ก็บอกแล้วอ้อยแบกตาเนี่ยครับทุกคน
Has destroyed a tower.
จริงจัง จริงจังอย่าดึงกู โอ้ยรอดอยู่ครับ
One bullet,
เฮ้ยมานะเพื่อนรีบเอานะ
two blasts!
สวย มาดิโอ้โหติดคีย์แล้ว เดี๋ยวพี่จะแสดงให้น้องเห็นว่าความแรงของพี่เป็นแบบไหน สวยกิกซี่เช็คพุ่มนะโอเคเลย
So far, exactly as I predicted.
หายแล้วครับอ้อยเราโหดไปแล้วครับ ไหนครับ โอ้โห ลัดไปทีอะ ขอคืนหน่อยแล้วกันนะมวยต้นเกมนายทำเราเจ็บแสบมาก ติดความฮะ โอ้โหไม่ได้เลย มาลงมาแล้ว ผิด บึ้ม ดึงกูอีกละให้ดึงกูเด้อ เออแหละ
Your team has destroyed a tower.
Aim high and plan for the worst.
So give me your worst. Let's go.
อะไรแบบ เหมือนมีตัวอยู่ข้างหลังใช่ปะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ผมดูผิดครับทุกคน สวย
The math adds up, and they're not damn short.
โอ้โหยังไง เด็ดเกมแล้วเนาะมันก็ธรรมดา
One bullet, two blasts!
ต้นเกมเราให้พวกนายก่อนไงเลทเกมกลางเกมนายก็มาเจอเรา ฟาร์มต่อครับโอ้โหคี2,000ละ เอ้ย
All right!
ขอหน่อยแล้วกันนะป่านะ
Legendary!
ได้ไหม
Aim high and plan for the worst.
โอ้โห
So give me.
แหลมกว่านี้สักหน่อยส
This power, so familiar.
ิ
Yeah, it's me.
ธนูดูดเลือดมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะบวกได้มั่นใจกว่าเดิมหน่อยหนึ่งไอ้เฮ้ยไอ้เฮ้ยกูโดนไหมเนี่ย มาดิ มาดิ สวย ใส่ครับแค้นใจฮะ แต่มันจะมาเบิร์ดเราชุดเดียวมันก็ยังไงยังไงอยู่นะครับ
One bullet, two blasts.
โอ้โห ชาร์จยิงไม่ทัน ให้เขาเถอะครับ อ้อยอ่ะ โอ้โห เผื่อแป๊บเดียวสกอร์ไหลมาเป็น 29 ต่อ
Keep it clean or
5 แล้วอะ สรุปผมตายคนเดียวใช่ไหมเนี่ย ต้องใช่แล้วล่ะ ผมตายคนเดียว เสียใจหลาย โอ้ จบเกม ออยบาย MVP 35 ดาว
Every time an enemy dies, a pixie gets her wings.
กิกซี่ครับ กิกซี่ โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้หนึ่งกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไว้เพียงผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ